นี่คือ Mister Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ รถไฟเนี่ยจะประหยัดพลังงานได้สูงสุดนะครับ เมื่อรักษาความเร็วคงที่และหลีกเลี่ยงในการเร่งหรือว่าเบรกบ่อยๆ แต่ว่ารถไฟขบวนที่เรียกว่าประเทศไทยเนี่ยที่เคยพุ่งหน้าไปด้วยความเร็วสูง ตอนนี้กลับเคลื่อนตัวช้าจนเกือบจะหยุดนิ่ง แน่นอนว่าจะกลับไปโตหรือว่ากลับไปเร่งด้วยอัตราเร่งเท่าเดิมนั้น จะเสียพลังงานจนสูงมาก นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังเจออยู่ณตอนนี้นะครับ ตามรายงานของ ไอ เอ็ม เอฟ และก็ธนาคารโลกเนี่ยในปี หกสิบแปด นะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เศรษฐกิจไทยคาดว่าจะโตประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในระดับนี้น่าสงสารเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในอาเซียน ในขณะที่เวียดนามเนี่ยคาดการณ์ว่าจะโตได้ถึงประมาณ หกถึงหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียจะโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมาเลเซียจะโตประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับแบงก์ชาติเราเองยังระบุว่า gdp ของปีนี้ของเราแท้จริงแล้วอาจจะต่ำถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำกว่าตัวเลขที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประมาณการไว้ ในขณะที่อัตรางานเงินเฟ้อเนี่ยจะต่ำไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการภายในประเทศไทยนั้นอ่อนแรง ภาพนี้มันก็เหมือนกับนักเดินทางที่หลงทิศในขณะที่เพื่อนบ้านกำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ สถานการณ์นี้มันชวนให้คิดถึงทศวรรษที่สูญหายของญี่ปุ่นในยุคทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ สำหรับประเทศไทยเมื่อเปรียบไปเหมือนกับญี่ปุ่นณตอนนั้นเราอาจจะน่ากังวลยิ่งกว่า เพราะญี่ปุ่นเนี่ยหยุดโตเมื่อเขาร่ำรวยไปแล้ว แต่เรากำลังจะเผชิญกับภาวะพัฒนาไม่ทันก่อนที่จะถึงจุดที่เราเรียกได้ว่ารวย
Finnomena ช่วยให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดแอป Finnomena ได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android พร้อมรับทุกโอกาสในการลงทุน
อีกหนึ่งความท้าทายนะครับของตัววิกฤตเศรษฐกิจไทยจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของโครงสร้างประชากร เพราะว่าข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในปี สองห้าหกหก นะครับ อัตราการเกิดของประชากรไทยเนี่ยลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกนะ ค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม น่าสนใจมากเพราะว่า หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยต่ำกว่าประเทศญี่ปุ่นณตอนนี้ด้วยซ้ำไปซึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ซึ่งหากเป็นเช่นนี้นะครับก็สำนักงานสภา สภาพัฒนาเศรษฐกิจคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันหกร้อย ประชากรไทยอาจจะลดลงจาก หกสิบหก ล้านณปัจจุบันเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวหรือ สามสิบสาม ล้านเท่านั้น เห็นอย่างนี้แล้วลองนึกถึงอนาคตที่โรงเรียนเริ่มปิดตัว โรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้สูงวัยแต่ขาดบุคลากรในการเข้ามา service ระบบสวัสดิการล่มสลายเพราะมีแต่คนชราไม่มี ผู้ใช้แรงงานนะจ่ายภาษีเพื่อที่จะรันสวัสดิการต่อไปหนี้สาธารณะล้นพ้นหนี้ต่อ gdp เพิ่มขึ้นสูง นี่อาจจะเป็นความจริงที่ลูกหลานเราต้องเผชิญหากว่าไม่ได้มีการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับ คำถามคืออะไรคือรากเหง้าของปัญหานี้ ผมคิดว่ามีอยู่สามประเด็น ประเด็นภาพกว้างเลยก็คือผมมองว่าระบบการศึกษาในปัจจุบันของไทยเรานั้นไม่ตอบโจทย์นะซึ่งตามรายงานของ World Economic Forum ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยไทยเราเองเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญทักษะทางด้านดิจิทัลเพียงแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรเท่านั้น เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรสิงคโปร์ที่มีทักษะทางด้านดิจิทัลเนี่ยมีสูงกว่าเราถึงแปดเท่าหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ขณะที่เราขาดแคลนแรงงานทักษะสูงถึงประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งโดยเฉพาะสาขาเทคโนโลยี และยิ่งตอนนี้นะโลกเข้าสู่ยุค เอ ไอ และพลังงานสะอาดแต่กลายเป็นว่าไทยเราพูดแต่ละทีเราก็ยังพึ่งพาการท่องเที่ยวแล้วก็สินค้าเกษตร ซึ่งสินค้าเกษตรแล้วก็สินค้าส่งออกเราเราก็ดันไปพึ่งพาสินค้าเขาเรียกพึ่งพาตลาดสหรัฐเป็นส่วนใหญ่ในขณะที่มีสงครามการค้าแล้วอเมริกาจ่อจะขึ้นกำแพงภาษีเราณตอนนี้ มันทำให้ สินค้าที่เราขายออกไปมันมีมูลค่าเพิ่มที่ต่ำ พอหันกลับไปดูเพื่อนบ้านนะครับอย่างเวียดนามก็เขาดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเข้าไปลงทุนได้หรือสิงคโปร์ล่าสุดก็กลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมของทางฝั่งอาเซียนไปแล้วนี่คือประเด็น แรกนะที่อยากจะชวนบอกชวนคิดชวนพิจารณากัน ประเด็นที่สองผมคิดว่าเป็นเรื่องของระบบข้าราชการที่เหมือนเครื่องยนต์มันเก่า ทำงานช้าไม่ยืดหยุ่นและไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ในฐานะที่ ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการนะครับหรือลูกค้าที่ในบริษัท Finnomena นี่แหละได้คุยกันก็บอกว่าบางทีการติดต่อราชการมันล่าช้า กระบวนการมันเยอะเกินไปบางเรื่องแบบว่ามันที่อื่นเขาทำได้แต่ของเราก็บอกว่าด้วยกฎระเบียบด้วยขั้นตอนมันทำให้ล่าช้าผิดปกติมันจึงทำให้ผู้ประกอบการนั้นเหนื่อยและท้อในการจะทำสิ่งใหม่ๆอันนี้ก็เป็นเรื่องระบบ โครงสร้างปัญหาใหญ่ๆเลยที่ต้องแก้ไข และประเด็นสุดท้ายนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องการเมืองของเรานี่แหละที่ช่วงชิงตำแหน่งช่วงชิงอำนาจกันแต่ขาดวิสัยทัศน์ในการรักษาเขาเรียกว่ารักษาการเติบโตในระยะยาว นโยบายส่วนใหญ่มุ่งหวังไปที่ผลเพียงระยะสั้น แจกเงินเพื่อซื้อใจประชาชนแทนที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวหรือลงทุนในนวัตกรรมหรือลงทุนในการศึกษาลงทุนในคนนี่แหละคือเรื่องสำคัญแต่เราเห็นว่าไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนในช่วงที่ผ่านมาอาจจะทำเรื่องนี้น้อยเกินไป พอถึงจุดนี้ผมคิดว่าทุกคนก็อาจจะหนักใจนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรายังมีโอกาสในการพลิกสถานการณ์ และนี่คือแนวทางที่ผมอยากเสนอนะ อย่างแรกคือ เลิกเถอะแจกเงินลงทุนในคนลงทุนในทักษะ ดูอย่างสิงคโปร์ดูอย่างเวียดนามดูอย่างเกาหลีนะเขาทุ่มงบลงทุน สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ gdp เพื่อการเติมการศึกษาเพื่อให้ตัว เรียกคนรุ่นใหม่วัยรุ่นหรือเด็กของเขามีทักษะที่มันแปรเปลี่ยนไปตามโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ นะครับ สองก็คือจำเป็นครับที่จะต้องค่อยๆปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ เลิกแข่งกันด้วยต้นทุนต่ำเริ่มคิดเรื่องนี้ได้แล้วหันมาพยายามที่จะสร้างนวัตกรรม ดูอย่างอิสราเอลอ่ะแน่นอนว่าตอนนี้เขาอาจจะเรียกว่ามีปัญหาขัดแย้งกับทางฝั่งปาเลสไตน์หรือกลุ่มฮามาสนะแต่ก็ต้องบอกว่าอิสราเอลเนี่ยที่สามารถที่จะยืนหยัดได้อยู่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนทะเลทรายเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีได้ ก็ด้วยแหละก็ด้วยความนวัตกรรมแล้วก็ด้วยความที่ประชาชนในชาติเขาเนี่ยร่วมมือกันนะครับอย่างที่สามผมคิดว่าก็กลับไปที่ปัญหาโครงสร้างประชากร ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มจำนวนประชากรนะอย่างญี่ปุ่นเองก็มีการสนับสนุนเด็กแรกเกิดเนี่ย หนึ่งแสน บาทหรือสิงคโปร์เนี่ยก็มอบเงินเลย เกิน สองแสน กว่าบาทนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกผมคิดว่าไทยเราเองเนี่ยด้วยจำไอตัว fertility rate ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย เราต้องมีนโยบายเรื่องนี้ให้ชัดเจนไม่งั้นเราลำบากแน่ในระยะยาวหรือลูกหลานเราเองนะครับ อย่างที่สี่ครับผมคิดว่าเราจำเป็นนะและเราต้องการการเมืองที่โปร่งใสตรวจสอบได้ตรงไปตรงมาประชาชนเข้าถึง มันจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นเมื่อเกิดความเชื่อมั่นไม่ว่ารัฐบาลจะออกนโยบายอะไรหรือชี้แจงอะไรมาประชาชนจะยินดีรับฟังและพร้อมที่จะร่วมมือไม่ใช่ตั้งคำถามกับทุกเรื่องที่นโยบายของรัฐตั้งขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไปเพื่อใครคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือเปล่านะครับ สุดท้ายครับทุกคนครับ ประเทศไทยในวันนี้อยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะ ผมคิดว่าเราจะปล่อยให้ดินแดนนี้กลายเป็นดินแดนที่หยุดนิ่งไม่ได้ เราต้องสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานของเรา ผมเชื่อในพลังของคนไทยนะครับเราเคยฝ่าฟันวิกฤตมาได้เสมอ เราเริ่มได้นะจากที่ตัวเราเองไม่ใช่โทษดินโทษฟ้าเราต้องเพิ่มทักษะเรารักษาความรับผิดชอบกอดงานที่เรารักทำกันต่อไป ช่วยกันผลักดันสังคม ที่มันน่าอยู่สังคมที่มีคุณงามความดีและสังคมที่เพิ่ม productivity เรามี เอ ไอ มาช่วยเราใช้ในการทำงานแล้วผมคิดว่าเราควร adopt ตัวเราเองแล้วก็พาทุกคนนะที่อยู่รอบข้างเราไปด้วยเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วประเทศไทยจะก้าวสู่ยุคใหม่ที่ยั่งยืนและสง่างามผมยังมีความหวังนะครับ